สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ แล้วก็ทั้งทางด้าน TikTok หรือว่าทางด้าน ช่อง YouTube นะครับ เมื่อวานมีผู้ติดตามท่านหนึ่งสอบถามเข้ามา เขาไปเดิน มาตรฐานพบกับกองโจรเดินหลังนะครับ ทรงนี้นะครับเขาก็ขึ้น25ไป22นี่ก็ เดินถูกต้องแล้วเนาะทีนี้เขาไปเจอแต้มตัดข้าง โจรตัดข้างลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าหาแต้มที่เล่นง่ายๆหน่อยนะครับที่เล่นง่ายๆมีช้อยให้เลือกน้อยๆนะครับ ก็ผมก็ อยากขอแนะนำนะครับ แต้มที่ว่านี้ก็คือเดิน22มา18นะครับ เงื่อนไขการรับของฝั่งตรงข้ามก็จะมีประมาณ1มา6เพื่อต่อ1มา5เพื่อต่อ หรือไม่งั้นก็เดินหนี หรือไม่งั้นก็ปล่อยกินแล้วกักฟรีนะครับเรามาดู ทีละช้อยนะครับ เอา1มา6ก่อนกินออกมา เราก็เดิน23ไป18นะครับ เขาก็เดิน11มา15ปุ๊บ ปลดเราตัวนี้กิน2เรานะครับ เราก็10ไป18ตัวนี้13มา17ที่หลังอย่างนี้ แล้วก็31ไป27นะครับ เขาก็3มา7 3มา7เรา27ไป23นะครับ เขา20มา24เพื่อจะมาเข้าฮอตเรา23ไป19นะครับ17มา22เราไม่ต้องร่มนะเราไม่ต้องร่มอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องร่มอย่างนี้ เราไม่ต้องร่มนะครับจังหวะที่เขา17มา22เรา19ไป16เลย เพื่อให้เขาต่อให้เขาต่อเลยนะครับ ให้เขาต่อกินกลับมาตัวนี้เราก็เดิน18ไป14ไปเข้าฮอต11ไป15 14ไป10 15 19 15 18 10ไป6 18 23แล้วก็เข้าไป1อย่างนี้ เขา24มา27นะครับ เราก็1มา15ไล่ตัวนี้เหมือนกัน เราก็มานี่นะครับทีนี้ตรงนี้มันจะมีอยู่2ช้อยคือถ้าเขามานี่เราก็ถอยนี่เลยอันนี้เขาแพ้เลย เขาออกฮอตไม่ได้นะครับ หรือว่า เขาอาจจะมานี่ พอเขามานี่ เราก็ถอยนี่เช่นกันอันนี้เราก็จะชนะไปนะครับเพราะเขาก็ออกฮอตไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่ยิ่งออกไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ จังหวะนี้มีหลายช้อยนะครับถ้า26มา31เราก็24ไป20อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาหนีมาอย่างนี้ล่ะ เขาหนีมาอย่างนี้เราก็ไปแล้วเขาถ้าเขามานี่เราก็กินฟรีอย่างนี้เนาะ หรือถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็กินฟรีอันนี้ก็ชนะเลย นะครับ ย้อนมานิดหนึ่งนะครับ จังหวะที่กินเนาะ6มา13แล้วเราเดิน23ไป18ทีนี้สมมติว่าเขาไม่ต่อ เขาลงมานี่เลย13มา17เราก็เดิน19ไป15 17 22เขาต่อหักออกไปทางนู้นนะครับ เรา27ไป23นะครับ เขา12มา16 เรา23ไป19อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ อันนี้เป็นร่มนี่ก็จะชนะไป นะครับ เรามากักนี่ เสร็จแล้วก็รอให้เขามาเส้นเราก็ชนะแล้วนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับไม่ ละเอียดทุกแยกทุกมุมนะครับต้อง ขอ กล่าวไว้ก่อนนะครับ ทีนี้22มา18 1มา5บ้าง1มา5เป็นแค่แนวทางนะครับกินมานี่ทีนี้ เราเดิน30มา25เขา14มา17เพื่อกดดันเราบังคับให้เราต่อ ถ้าเราไม่ต่อเขาก็จะหลุดเข้าฮอตเขาเบียดกินนะครับ11 15นะครับ กิน7มา14นะครับทีนี้7มา14 23มา19ออกมาทางนี้นะครับ2มา7 19 16บังคับให้เขาต่อนะครับต่อ มาตกหมายเลข10อย่างนี้เราก็32มา28ทีนี้เราก็ชนะเลยแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับเพราะเขาต้องเส้นเนาะเพราะเขาต้องเส้นนะครับ กิน มา14ทีนี้เราเดิน30 25สมมุติว่าเขาไม่เข้ามานี่ เขาไม่เข้ามาเขาเดิน7มา10เราก็ไป25ไป22นะครับ25 22เขา11 15นะครับ11 15แล้วก็23ไป18ถ้าเขากินนี่ก็โดนกิน2เนาะเขาก็เลยต้องกินนี่แล้วเราก็กินไปตรงหมายเลข9หมายเลข9ทีนี้เขาก็เดิน10 15นะครับ เราก็9ไป5เขา15 19เรา5ไป1นะครับ เขา2มา7เรา1มา6เราอย่าเดินเลยมาทางนี้นะเพราะเราจะโดนต่ออย่างนี้นะครับ เรา1มา6ก็พอประคองไว้1มา6ปุ๊บเขา3มา8เรา6ไป2นะครับ ถ้าเขาหลบเราก็มากินฟรีตัวนี้ก็จบนะครับแต่ถ้าเขาอุด เขา8มา11แล้วก็22ไป17นะครับ11 16เสร็จแล้วก็ B ตัวนี้ แล้วก็ต่อตัวนี้ก็คือแพ้เราอยู่ดีนะครับเราก็กิน2อันนี้ก็เรียบร้อยไปแต่ผมจะไม่กินนะเดี๋ยวเกมมันหยุดนะครับ อันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ ทีนี้มาดูช้อยอื่นๆบ้างเข้ากินนะครับเมื่อกี้1มา6แล้ว1มา5แล้วทีนี้เดินหนี14มา17แล้วก็เดิน31ไป26เป็นกันไกลไว้นะครับ2มา6 2มา6 18 15นะครับต่อขึ้นไป มาตกหมายเลข14 7มา11นะครับ7มา11เราเดิน26 22ต่อไว้อย่างนี้นะครับต่อเข้าไป1มา5ขวางทางไว้23 18 6มา9 14มา10 9มา14 10ไป6นะครับถ้าลงมานี่เราก็โดด2เนาะทีนี้เขา14มา17เราก็6ไป2เข้ากินฟรีนะครับ เขาไม่มีทางเลี่ยงแล้วก็ต้องยอมเสียฟรีนะครับ แล้วเขาก็เดินลงมานี่ เราก็ไปนี่นะครับ เขาเข้านี่ก็ไม่ได้เพราะเราจะต่อให้กิน2เลยแต่เขาก็เข้านี่พอเข้านี่ปุ๊บก็โดนแต้มนี้หัก2นะครับอันนี้ก็จะชนะไป <coughs> ต่ออีกทีนึงนะครับ เดิน14มา17อีกทีนึง14มา17ปุ๊บเรา31 26เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีแยกแตกต่างออกมานะครับ เราเดิน18ไป15ต่อไว้เนาะ23มา14ทีนี้เขาเดิน1มา5 1มา5แล้วก็27ไป24ต่อความไปนะครับ3มา8 19 15นะครับ7มา11เข้ากิน2เข้ากิน2เราอุดก่อนนะครับ11 16 14มา10หนี10ไป7นะครับ10ไป7 10ไป7ปุ๊บ16มา20 7ไป3 8มา12ปล่อยฟรีทางนี้นะครับ20ไป24 20 24เรา15ไป10นะครับ24 27เรา10ไป6เข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้สักทางเพราะว่าจะต้องโดนค่าฮอตหมดเลยมานี่ก็โดนเลื่อนไปนี่เนาะ ก็เลยต้อง10 12มา16เราก็6ไป2กินซะ ทีนี้จังหวะนี้เขาก็ได้โอกาส ที่จะกิน2เราตรงนี้นะครับเราก็แต่เรากินมาทางนี้นะ เรากินฮอตมาทางนี้ให้เขากินเบ็ดตกทางนู้น เพื่อที่เราจะกิน2เขาได้อีกนะครับอันนี้ก็จะแพ้ไป มาอีกสักแยกหนึ่งนะครับเป็นแยกที่ปล่อยให้กินฟรีแล้วกันนะครับหลังจากที่เขาต่อตัดข้างแล้วนะครับ ทีนี้เราแทรกเข้าไปเขาปล่อยให้กินฟรีอย่างนี้แล้วเขาก็1มา5นะครับเขา1มา5เพื่อให้เราเดิน31ไป26อย่างนี้นะครับให้เขากินเข้ามาแล้วก็26ไป22เขา11มา15นะครับ แล้วก็19ไป16ถ้าเขาซ้อนมานี่เราก็ยิง3นะครับ อันนี้ถ้าเขาเผลอเนาะหรือมานี่ก็โดนนะครับ ทีนี้จังหวะที่เราเดิน26ไป22เขาเดิน11มา15แล้วเราเดิน19 16จังหวะที่ดีที่สุดคือเขาเดิน15มา19เราก็ปล่อยให้เขากินอย่างนี้นะครับ กินอย่างนี้ปุ๊บ <coughs> ไปหมายเลข23ถ้าเขาเดินมานี่ก็ตัดตัวนี้นะครับ ตัดเล่นตัวนี้แล้วก็ยิง2ซะนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าเขาตัด20มา24ให้เรากินอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยเดิน10มา15เพื่อที่ว่าเราจะยิงไม่ได้เขาให้เราฉีกออกมาทางนี้ครับ เขาก็2มา6พอ2มา6ปุ๊บ เราก็เดิน20ไป16นะครับเขาเข้ากินไม่ได้เพราะถ้าเข้ากินเราก็กินด้วยนะครับ20ไป16ทีนี้เขาก็เดิน6มา9ปิดก่อน เราก็16ไป12นะครับ เขา9 13เรา23 19ต่อไว้นะครับต่อตัวนี้ไว้เขาก็14 17เบียดเรา14 17แล้วก็หนีซะนะครับ17 22เรา18 15เขา22 25เราก็11ไป7อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้นะครับ มาดูอีกสัก แยกหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง อาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมเนาะต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ10ไป7ต่อให้กิน1มา5 1มา5เราก็เดินขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปนี่นะครับ26ไป22ทีนี้เขาเดิน3มา8 3มา8เราเดิน22ไป18เขา14ไป17หนีไปแล้วก็เส้นเลยนะครับอันนี้ชนะเร็ว เพราะว่ามุมมันให้ที่ว่าเราจะได้เบียดตัวนี้19ไป16ทันทีนะครับ เพราะเขาก็หนีมาเนาะพอ19มันก็หนีมาแล้วก็11ไป10พอเขาหนีมาทีนี้ปุ๊บเราก็16ไป11ซะเบียดกิน เขาก็หลบอีก11ไป8ถ้ามานี่ก็โดนยิง2เนาะเขาก็ต้องลงมานี่มา19นะครับ เราก็3 2 28ซ้อนไว้17 22กะว่าจะมาต่อแล้วก็เข้ากินก่อนแค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ก็เขาอาจจะมีสวนนิดหน่อยให้เราเลือกกินเราก็เลือกกินไปนี่ครับแล้วก็ลงมานี่เราก็กินมานี่แล้วก็มาเข้าฮอตเข้าฮอตได้ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเข้าฮอตนี่ก็ แล้วก็ฆ่านี่นะครับ แต่ถ้าเข้านี่เราก็ขัง ออกไม่ได้นะครับโอเคนะครับ น่าจะได้เป็นแนวทางที่ดีสำหรับ ชุดมาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างรูปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดในชุดวิดีโอก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ